สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมจัดเกมอุ่นเครื่องกระชับมิตรกับบาร์เซโลนา แมนเชสเตอร์ซิตี้จะจัดแคมป์ฝึกซ้อมในคิโรนาในช่วงพรีซีซั่นก่อนเกมกระชับมิตรกับบาร์เซโลนาในสัปดาห์หน้า แมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมพบกับทีมของซาบี เฮอร์นันเดสในการแข่งขันการกุศลเพื่อเป็นเกียรติให้แก่อดีตผู้รักษาประตูและโค้ชของบาร์เซโลนาฮวน คาร์ลอส อุนซู ผู้ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงในปี สองพันยี่สิบ หลังจากเก็บชัยชนะเหนือเวสต์แฮมและบอร์นมัธเพื่อเริ่มต้นการป้องกันตำแหน่งทีมของกวาร์ดิโอลาจะพบกับนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คในวันอาทิตย์ซิตี้พวกเขามองหาการเริ่มต้นฤดูกาลที่สมบูรณ์แบบ การแข่งขันเพื่อการกุศลกับบาร์เซโลนาเดิมกำหนดไว้ปีที่แล้ว แต่ไม่สามารถจัดขึ้นได้เนื่องจากข้อจำกัดการเดินทางที่เกิดจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ตามรายงานของไซมอน บัชโควิดจาก Manchester Evening News ซิตี้จะทำการซ้อมปรับสภาพร่างกายที่คิโรนาในวันก่อนการแข่งขันกับบาร์เซโลนา ซิตี้มีกำหนดจะบินตรงไปยังสเปนหลังจากเกมที่พบกับนิวคาสเซิลในช่วงสุดสัปดาห์ และเดินทางระยะสั้นจากเมืองคิโรนาไปยังบาร์เซโลนาในวันพุธ เป๊ป กวาร์ดิโอลาพูดเป็นนัยในการแถลงข่าวก่อนเกมซิตี้จะพบกับนิวคาสเซิลว่าเขาจะจับตามองบาร์เซโลนาเมื่อตัดสินใจเลือกรายชื่อผู้เล่นในวันอาทิตย์ ประเด็นสำคัญก่อนเกมการกุศลในสัปดาห์หน้าคืออนาคตของแบร์นาร์โด ซิลวา โดยเชื่อว่าบาร์เซโลนาจะกระตือรือร้นที่จะพานักเตะโปรตุเกสไปยังแคมป์นูก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดในวันที่หนึ่งกันยา ซิลวาปฏิเสธที่จะพูดถึงความเป็นไปได้ในการออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ดูเหมือนว่าข้อเสนอของบาร์เซโลนาจะน้อยเกินไปสำหรับการโน้มน้าวให้แมนเชสเตอร์ซิตี้อนุญาตให้แบร์นาร์โด ซิลวา นักเตะวัย ยี่สิบแปด ปี ออกจากทีมในซัมเมอร์ฤดูกาลนี้ ในแมตช์การแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบบาร์เซโลนาในแมตช์การกุศลในครั้งนี้ มีรายงานว่ารายได้ทั้งหมดจากเกมการกุศลจะนำไปใช้เพื่อการวินิจฉัยโรค เอ เอส แอล หรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงทั้งหมด ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ